สวัสดีครับ Land Rover Series นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้โลกมันไปไกลแล้วนะครับ เราจะมัวมาหมุนแบบเดิมมันก็ทำให้การขับขี่ลำบากนะครับ อันนี้จอดอยู่กับที่นะครับ อันนี้งานติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้าของอู่ช่างรถนะครับ มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับลองชมนะครับ การดัดแปลงนะครับ ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยทีเดียวนะครับ Land Rover เนี่ย เป็นที่รู้กันดีอยู่ว่าการที่เราจะแปลงระบบน้ำมันเนี่ย มันทำเยอะนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงและทำได้ยาก ต้องไปดัดแปลงในระบบของกระปุก power น้ำมันนะครับ แปลงถึงเรื่องคันชักคันส่งนะครับ ซึ่งทำยากนะครับ ง่ายกว่านั้นนะครับ ติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เราแค่ตัดต่อแกนพวงมาลัยเท่านั้นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่มีเกะกะเท้าเลยนะครับ ลองเราช่าง อันนี้คือช่างกายนะครับ ผู้รับงานมานะครับ พวกเราทำงานกันเป็นทีมนะครับ อาจจะงงว่าทำไมช่างมีหลายคนลองเหยียบให้ดูหน่อยครับ นะครับ ไม่เกะกะเท้านะครับ ใช้งานได้นะครับ อันนี้คันนี้ลูกค้าของช่างกายนะครับติดตั้งโดยฝีมือช่างรถนะครับนะฮะผมปริทัศน์อู่เงินนะครับ ก็มีส่วนร่วมในการกึ่งงานนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของสินค้า ครับชมภายในกันไปแล้วนะครับลองมาชมภายนอกกันนะครับ ขอบคุณพี่เจ้าของรถมากนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็อนุญาตหรือเปล่าไม่รู้แอบถ่ายแล้วนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับชาว Land Rover ท่านอื่นๆนะครับ ที่กำลังตัดสินใจที่จะติดพวงมาลัย power นะครับ ผมขอเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับพวงมาลัย power ไฟฟ้าติดตั้งง่ายและราคาไม่สูงด้วยนะครับนะฮะเราไม่ต้องดัดแปลงระบบช่วงล่างใดๆนะครับ สิ่งที่เราดัดแปลงแค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับตรงยอยนะหมุนง่ายนะครับ ลองดูล้อนะครับหมุนอยู่กับที่สบายมากนะครับล้อคันใหญ่นะครับ ต้องขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับรถสวยมากนะครับพี่นะครับเนี่ยหมุนมือเดียวนะครับ
ลื่น
นะฮะช่างกายหมุนอีกทีครับ สบายเลยนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมารับรถรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สบายเลย มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ สนใจสินค้านะครับ ผมปริทัศน์อู่เงินนะครับ 0868298719 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ